คุณผู้ชายอายุ 39 ปีนะครับปวดท้องจุกๆเป็นๆหายๆท้องผูกสลับท้องเสียมันมีแผลเหมือนจะเกิดเป็นมะเร็งนั่นเองทำไมการตรวจ FIT test ถึงเป็นการคัดกรองมะเร็งลำไส้ที่เราควรจะเริ่มทำกันนะครับลำไส้ใหญ่เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด 2 ฝั่งก็คือฝั่งขวาเป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็พาดตรงกลางมาตรงบริเวณลิ้นปี่แล้วก็ไปอยู่ที่ฝั่งซ้ายเพราะฉะนั้นเวลาเกิดความผิดปกติที่เยื่อบุลำไส้ครับมันอาจจะมีการอักเสบมันอาจจะมีการเลือดออก ซึ่งการที่มีเลือดออกของมะเร็งลำไส้ใหญ่ฝั่งขวาเนี่ยเราเองจะไม่เห็นนะครับว่ามันมีเลือดปนมากับอุจจาระ ซึ่งแตกต่างกับฝั่งซ้ายมักจะเป็นเรื่องของมูกเลือดปนออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยในเคสนี้นะครับคุณผู้ชายอายุ 39 ปีนะครับปวดท้องจุกๆเป็นๆหายๆท้องผูกสลับท้องเสีย ก็เลยสงสัยนะครับแล้วก็ปรึกษามาเอาชุดตรวจ FIT test เนี่ยไปตรวจดูพบว่าตัวเองเนี่ยขึ้น 2 ขีดนะครับผมก็เลยบอกว่างั้นอย่างนี้ครับนัดมาส่องกล้องลำไส้ใหญ่ที่โรงพยาบาลดูผลของการส่องกล้องครับเห็นเลยครับบริเวณลำไส้ใหญ่ฝั่งขวามันมีแผลเหมือนจะเกิดเป็นมะเร็งนั่นเองเคสนี้เนี่ยเราได้ทำการวินิจฉัยด้วยการเอาชิ้นเนื้อมาตรวจดูนะครับผลก็พบว่าเป็นเรื่องของ well diff adenocarcinoma ซึ่งแปลว่าเป็นมะเร็งแบบหน้าตาค่อนข้างดีนะครับวิธีการรักษาเคสนี้เนี่ยการตัดลำไส้ที่เป็นสาเหตุของมะเร็งเนี่ยออกไป แล้วก็เคสนี้นะครับถือว่าโชคดีมากๆนะครับคนไข้ไม่จำเป็นต้องให้ยาเคมีต่อครับแล้วก็คนไข้เนี่ย follow up แล้วก็ติดตามวิธีการดูแลตัวเองต่อเนื่องทุก ๆ 3 เดือน การดูแล follow up คนไข้ต่อเนื่องทุก ๆ 3 เดือนเนี่ยในทุก ๆ มะเร็งเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งในช่วง 2 ปีแรก เพราะนั้นฝากทุกคนดูแลตัวเองให้ดีครับ